สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน สวัสดีกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆนะครับ เกิดกับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรานะครับผม คำเตือนนะครับก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิป ให้รับชมเพื่อความบันเทิง หรือเพื่อความมงคลเท่านั้นนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลประจำวันนะครับนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดทุกประเภทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและใช้สติสัมปชัญญะในการรับชมรับฟังนะครับนะคลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์เลขมงคลลาวพัฒนานะครับ เลขมงคลลาวพัฒนาประจำวันที่ 28 สิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือน กุมภานะครับ สิ้นเดือนกุมภาเนาะ นะ สิ้นเดือนกุมภาแล้วนะครับ นะ ก็ก่อนอื่นนะครับเรามาดูวันที่ 25 วันศุกร์ที่ 25 ผลมีตัวไหนบ้าง เด่นเข้าไหมดับเข้าไหมนะครับผมนะ 9 นะครับ 7 8 3 4 7 นะครับ เรามาดูกันก่อนเด่นดับเข้าดับไหมดับไอ้ดับเข้าไหมนะครับผมนะ0นะครับดับหลักพันครับเข้านะครับออกเลข8นะครับ100ดับ2ออกเลข3นะครับ10ดับ1ออกเลข4นะครับและหน่วยดับ1ก็ออกเลข7นะครับดับอยู่หมดทุกงวดไม่ใช่ทุกหลักทุกตัวนะครับผมนะทีนี้มาดูเด่นครับเด่นก็คือ ผมให้6รอง3นะครับเข้าในส่วนของ3นะครับก็เข้าตัวเดียวนะครับผมตัวนี้เข้าตัวเดียว83ไม่ถึง <laughs> ครับ83ไม่ถึงต้องขอโทษด้วยนะครับ83ไม่ถึง3ตัวก็เกือบอยู่นะครับให้แต่3 6 7ตัวนี้ นะครับหายตัวหนึ่งพลาดไปแต้มเดียวไอ้ตัวเดียวนะครับผมเนาะแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับดู หายไปแต้มเดียวถ้าคิดว่าเลข4จะมานี่ก็ใส่บุ้มแล้วเนาะอ่ะมาดูกันต่อนะครับผมนะวันที่28สิ้นเดือนกันนะครับ ย้ำว่าเลขมงคลนะครับนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลนะ 28นะครับผมนะ เรามาดูเด่นกันนะครับมาดูเด่นกัน เรามาดูเด่นดูดับกันนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับผม ก่อนอื่นมาดับกันก่อนดับหลักใครหลักมันนะครับดับหลักละ1ตัว นะครับไม่ต้องไปยุ่งกับหลักอื่นนะ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย นะครับ3หลักนะครับ3หลักกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับผมเนาะ เก็บตังค์ซื้อใหม่นะครับตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อเลยนะครับ มันจะไม่ค่อยโฟกัสนะครับกว่าจะโฟกัสในเวลาเขียนมันก็จะ ไม่โฟกัส นะครับ ผมไม่ได้ทำให้มันเบลอนะครับมันเป็นที่การโฟกัส ของตัวกล้องเองนะครับมาดูกันนะครับดับ นะครับดับ ดับหลักพันตัวไหนเอ่ย <coughs> 5นะครับผมนะ5หรือ4ดี <coughs> ดับหลักพัน4ดับหลักร้อย4ดับหลักสิบ6ดับหลักหน่วย6นะครับ ใครชอบตัวไหนนะครับนำไปใช้เกิดความมงคลทีนี้มาดูเด่นนะครับ ส่วนผมก็จะโฟกัสไปที่เด่นนั่นแหละนะครับ2ตัวแรก 8 2 8 0 2 8 0 6นะครับ นี่ ทีนี้ผมประกบนะครับประกบ 2 6 2 7 2 8นะครับ 8 6 8 0 6 0นะครับตรงกันก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า มันเป็นเลขมงคลเลขกำลังนะครับซึ่งนะครับไม่ใช่เลขสูตรที่จะคำนวณแล้วทำให้มันหนีเลข ดับชุดนี้นะครับมันอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับก็จัดไปแบบนั้นนะครับนะลองดูนะครับเด่นหรือดับจะมานะครับหรือจะไม่มาทั้งคู่อันนี้ไม่ได้ระบุเจาะจงใดๆทั้งสิ้นนะครับผมว่า2นะครับนะ วันที่28เนี่ยนะครับ2นะครับตัวหนึ่งก็คือ2นะครับ3ตัว1 2 8 1 2 9 6 2 8 6 2 9 6 0 8นะครับ6 0 9นะครับนะ งวดที่แล้วนะครับพลาดไปตัวเดียวสำหรับ3ตัว นะครับพลาดไปตัวเดียวสำหรับ3ตัวถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับก็คือ เด่นตัวรองกับตัวเด่น นี่นะครับถ้าได้ไล่ย้อนหลังดูนี่ยังไม่พลาดตั้งแต่งวดที่มันออก005500เนี่ย2ตัวนี้นะครับให้กำลังอยู่ที่2ตัวนี้วงไป2ตัวเลยก็ได้นะครับ 2 กับ 8 นะครับสำหรับผมคิดว่า 2 กับ 8 นะครับนะก็โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้กำลังใจในการวิเคราะห์ เลขมงคลนะครับของงวดต่อๆไปวันต่อๆไปกันด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านขอบพระคุณและสวัสดีครับ